อำเภออุ้มผางเป็นอำเภอที่รายล้อมด้วยป่าเขา จนได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแผ่นดินดอยลอยฟ้า จุดเด่นอำเภออุ้มผางคือเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมจึงได้จัดโครงการพัฒนาผู้ประกอบอาชีพการท่องเที่ยวของอำเภออุ้มผาง อีกทั้งนักเรียนโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมมีฐานะยากจน เพื่อเป็นการหารายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน และสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป จึงได้จัดการอบรมมัคคุเทศก์และการพายแพยางล่องแก่ง เป็นการปลุกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าและความภูมิใจในท้องถิ่น อนุรักษ์และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในท้องถิ่น ตามแนวทางการพัฒนาจังหวัดตาก ให้อำเภออุ้มผางเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และท่านอวยชัยศรีตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ที่ส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ
ในโครงการฝึกอบรมพายแพพายเรือยางของนักเรียนของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวของอำเภออุ้มผาง ในเรื่องของการจัดการการรองรับ เพราะว่าอำเภออุ้มผางเองเนี่ยนะครับกับพื้นที่ท่องเที่ยวหรือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในแต่ละปีเนี่ยนะครับหรือในช่วงของเทศกาลที่เป็นฤดูการท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางเองเนี่ยนะครับจะขาดบุคลากรโดยเฉพาะทางด้านในเรื่องของการพายเรือ หรือบุคลากรทางด้านพายเรือถ่อแพต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวอำเภออุ้มผางเองโดยเฉพาะเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับควรมีรายได้ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ห่างไกลที่มาจากบ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวโรงเรียนนะฮะหรือซึ่งมาพักนอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยก็สามารถที่จะหารายได้สร้างรายได้ให้กับนักเรียนเองอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นเรื่องของประสบการณ์ชีวิตกับการแบ่งเบาภาระให้กับทางบ้านหรือทางผู้ปกครองครับผม
สวัสดีครับ ก็จากกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยนะครับ ที่มีการอบรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับภาษานะครับ ช่วยให้แบบสามารถไปแนะนำให้ลูกค้าหรือแบบไปพาชาวต่างชาติหรือคนไทยไปเที่ยวได้นะครับ คือการพูดกันอะไรก็จะถือว่าง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่ เสริมสร้างความรู้หรือทักษะในการพายแพนะครับ ที่ช่วยให้เราแบบมีความรู้มีทักษะในการพายแพล่องแพนำไปสร้างรายได้เกี่ยวกับน้ำเที่ยวหรือการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำท่วมหรือภัยพิบัตินะครับ ก็ผมขอเชิญชวนนะครับให้ พี่ๆน้องๆหรือคนในเมืองครับมาเที่ยวอุ้มผางได้นะครับผมครับ